สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป ห้า นะคะ วันนี้นะคะวิชาวิทยาศาสตร์ก็พบกับครูเนค่ะ อ่าวันนี้นะคะเราก็เรียนเรื่องแรงลัพธ์กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนนั้นนะคะ เรามาดูวัตถุประสงค์นะคะในการเรียนรู้ในวันนี้ก่อนนะคะ วัตถุประสงค์นะคะก็มีอยู่สองข้อนะคะ หนึ่งก็คือนักเรียนเนี่ยจะต้องอธิบายนะคะ การหาผลลัพธ์นะคะของแรงที่มากกว่าหนึ่งแรงนะคะ ที่กระทำต่อวัตถุนะคะ ทั้งในทิศทางเดียวกันแล้วก็ในทิศทางตรงกันข้ามค่ะ ข้อที่สองนะคะ นักเรียนจะต้องเขียนแผนภาพนะคะ แสดงทิศทางของแรงที่กระทำต่อวัตถุได้ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูความหมายของคำว่าแรงกันค่ะ แต่เอ๊ะคุณครูได้นำขวดน้ำมาด้วย เอามาทำอะไรนะ อ่า เรามาดูความหมายของคำว่าแรงกันก่อนนะคะ แรงนะคะก็คือสิ่งที่ทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่นะคะ แล้วก็ทำให้วัตถุเปลี่ยนรูปร่างนั่นเองค่ะ และการที่แรงเนี่ยทำให้วัตถุเคลื่อนที่เนี่ยสามารถทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้เร็วนะคะ แล้วก็สามารถทำให้วัตถุเคลื่อนที่ได้ช้าก็ได้ และอีกอย่างหนึ่งก็คือสามารถทำให้วัตถุหยุดเคลื่อนที่ได้นั่นเองค่ะ อ่า และขวดน้ำนะคะ คุณครูก็ได้นำขวดน้ำมาเป็นวัตถุนะคะ เพื่อที่คุณครูจะออกแรงนะคะ ทำให้วัตถุเนี่ยเปลี่ยนรูปร่าง อ่า จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวครูเอาฝาออกก่อนนะคะ แล้วก็ ออกแรงนะคะ บิดขวดน้ำ อ่า นี่คือการออกแรงนะคะ เมื่อออกแรงกับวัตถุแล้วเห็นไหมคะว่าเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปร่างนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นความหมายของคำว่าแรงลัพธ์นะคะ ก่อนหน้านี้เราได้รู้จักคำว่าแรงกันไปแล้วถูกต้องไหมคะ ต่อไปนะคะ แรงลัพธ์ แรงลัพธ์คืออะไรนะคะ แรงลัพธ์ก็คือแรงที่มากกว่าหนึ่งแรงนะคะ ก็จะเป็นสองแรง สามแรง สี่แรงขึ้นไปนะคะ ที่มากกว่าหนึ่งแรงเนี่ยมากระทำต่อวัตถุนะคะ เราจะเรียกว่าแรงลัพธ์ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูการเกิดแรงลัพธ์กันค่ะ อ่า แน่นอนนะคะ แรงลัพธ์ก็คือแรงตั้งแต่สองแรงขึ้นไปที่กระทำต่อวัตถุใช่ไหมคะ อ่า แรงลัพธ์ก็สามารถเกิดขึ้นได้ในสองรูปแบบนะคะ ก็คือ เกิดในทิศทางเดียวกัน แล้วก็ทิศทางตรงกันข้ามค่ะ อ่า เราก็มาดู แรงลัพธ์ที่เกิดอยู่ในทิศทางเดียวกันก่อนค่ะ ในภาพนะคะ คุณครูก็จะมีรังไม้อยู่ทั้งหมดสองรังใช่ไหมคะ มีรังไม้อยู่สองรังนะคะ แล้วนักเรียนก็จะเห็นว่ามีลูกศรสีดำใช่ไหมคะ ลูกศรสีดำนะคะ ก็จะแทนแรง นักเรียนดูรังไม้รังแรกนะคะ รังไม้รังแรกเนี่ยจะมีลูกศรสีดำอยู่สองลูกศรใช่ไหมคะ แสดงว่ามีแรงอยู่สองแรง ที่กระทำต่อวัตถุนะคะ แล้วแรงสองแรงเนี่ยก็ได้กระทำต่อวัตถุให้เคลื่อนที่ไปทาง ไปทางไหนคะ อ่า ถ้าเป็นทางฝั่งนักเรียนนะคะ ก็จะเป็นทางซ้ายมือ อ่า วัตถุรังไม้นี้ก็จะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายมือนั่นเองค่ะ ด้วยแรงสองแรงที่กระทำต่อวัตถุ อ่า มาดูรังไม้รังที่สองนะคะ รังไม้รังที่สองก็จะมีแรงสองแรงเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งแรงสองแรงนี้ก็กระทำอยู่ในทิศทางเดียวกันนะคะ ซึ่งแรงสองแรงนี้อยู่ในด้านซ้ายมือ แต่แรงสองแรงนี้ก็กำลังจะผลักให้วัตถุเคลื่อนที่มาทางขวามือนั่นเองค่ะ อ่า อันนี้ก็คือการที่แรงทั้งสองแรงนะคะ กระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกันค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็มาดูการเกิดแรงในรูปแบบที่สองกันค่ะ ก็คือการเกิดแรงในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ แรงทั้งสองแรงนะคะ กระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม อ่า นะคะ คุณครูก็มีรังไม้มาอีกหนึ่งรังค่ะ แต่นักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะคะ ลูกศรจะไม่ได้อยู่ในทิศทางเดียวกันแล้วนะคะ ลูกศรเนี่ยจะอยู่คนละทิศทาง อ่า เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วนะคะว่าแรงทั้งสองแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้ามถูกต้องไหมคะ อ่า เรามาดูนะคะ แรงฝั่งขวามือนะคะ คือลูกศรฝั่งขวามือนะคะ ก็จะมีค่าแรงเท่ากับ ห้า นิวตันนะคะ ส่วนลูกศรฝั่งซ้ายมือนะคะ ก็จะมีค่าแรงเท่ากับ สาม นิวตัน อ่า อันนี้คือกรณีที่แรงอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ เมื่อแรงทั้งสองแรงเนี่ยมาเจอกันนะคะ ก็จะเกิดการหักล้างกันนะคะ เมื่อเกิดการหักล้างกันแล้วเนี่ย วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปในทิศทางที่มีแรงมากกว่านั่นเองค่ะ ค่ะ มีอีกหนึ่งกรณีนะคะ ในแรงที่อยู่ในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ ในกรณีที่ถ้าแรงทั้งสองแรงเนี่ยมีค่าแรงเท่ากันนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ มีค่าแรงเท่ากับ ห้า นิวตัน ฝั่งขวามือก็มีค่าแรงเท่ากับ ห้า นิวตัน เมื่อแรงทั้งสองแรงมาเจอกัน แน่นอนมันเกิดการหักล้างกันถูกต้องไหมคะ ก็คือเอาแรงทั้งสองแรงนั้นมาลบกัน เมื่อลบกันแล้วจะเท่ากับ ศูนย์ แสดงว่าแรงลัพธ์ก็มีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะคะ เมื่อแรงลัพธ์มีค่าเท่ากับ ศูนย์ เนี่ย วัตถุก็จะไม่เคลื่อนที่ค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นการยกตัวอย่างการหาแรงลัพธ์ค่ะ เป็นการหาแรงลัพธ์ในทิศทางเดียวกันนะคะ แสดงว่าแรงทั้งสองแรงเนี่ยอยู่ในทิศทางเดียวกันอ่าเรามาดูกันค่ะ คุณครูก็มีรถยนต์หนึ่งคันนะคะ คือวัตถุ แล้วก็มีคนอยู่สองคนนะคะ ช่วยกันออกแรงนะคะ ออกแรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่นะคะ ซึ่งคนสองคนนี้ออกแรงไม่เท่ากันนะคะ คนแรกก็จะออกแรงเท่ากับ สาม นิวตัน คนที่สองออกแรงเท่ากับ ห้า นิวตัน อ่า แต่แรงทั้งสองแรงอยู่ในทิศทางเดียวกัน แสดงว่าเราต้องเอาแรงทั้งสองแรงมาทำไมคะ มาบวกกัน อ่า เมื่อบวกแล้วนะคะ ค่าแรงลัพธ์ก็จะได้เท่ากับ แปด นิวตัน นะคะ วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปทางขวามือนั่นเองค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ การหาค่าแรงลัพธ์ในทิศทางตรงกันข้ามค่ะ ในภาพนะคะในตัวอย่างนะคะจะมีรถยนต์อยู่หนึ่งคันนะคะ แล้วมีคนอยู่สามคน แสดงว่าตอนนี้มีแรงอยู่ทั้งหมดสามแรง แต่ แรงทั้งสามแรงเนี่ยไม่ได้อยู่ในทิศทางเดียวกันนะคะ อยู่ในทิศทางตรงกันข้าม ออยู่ในทิศทางตรงกันข้าม แต่แรงฝั่ง ซ้ายมือเนี่ยมีทั้งหมด สองแรงถูกต้องไหมคะ แรงฝั่งขวามือมีทั้งหมดหนึ่งแรง แรงฝั่งซ้ายมือเนี่ยที่มีสองแรง แสดงว่าเราจะต้องเอาแรงทั้งสองแรงมาบวกกัน เพราะว่าแรงทั้งสองแรงนี้อยู่ในทิศทางเดียวกัน เราต้องเอาแรงมาบวกกันนะคะ เมื่อนำมาบวกกันแล้วนะคะ ฝั่งซ้ายมือจะมีแรงเท่ากับ แปด นิวตันค่ะ ส่วนฝั่งขวามือนะคะก็จะมีแรงเท่ากับ สาม นิวตัน อ่า ถ้ามีแรงทั้งสองแรงที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามกันแบบนี้ แสดงว่าเราต้องเอาแรงทั้งสองแรงที่อยู่ฝั่งตรงกันข้ามมาลบกันนะคะ ฝั่งซ้ายมือมีอยู่แปด ฝั่งขวามือมีอยู่สาม เมื่อลบกันแล้ว แรงลัพธ์จะเท่ากับ ห้า นิวตัน อ่า ทำให้วัตถุเนี่ยเคลื่อนที่ไปทางขวาค่ะ สำหรับเรื่องแรงลัพธ์ในวันนี้นะคะ ก็หมดลงเพียงเท่านี้นะคะ ถ้านักเรียนดูคลิปวิดีโอครั้งแรกยังไม่เข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถเปิดย้อนกลับไปฟังได้อีกรอบนะคะ เพื่อทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งก่อนที่นักเรียนจะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ